สวัสดีจ้าแอดมิน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่ และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาในแนวทางรัฐบาลลาวพัฒนาเม็ดเดียวนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 5 มี 6 มี 1 มี 7 มี 9 แล้วก็มี 8 นะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ 3 นะคะ เราก็มารูด 3 กันนะคะ ก็จะเป็น 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็น 35 39 31 30 นะคะ แล้วก็จะเป็น 38 นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า